เราไปเก็บคะน้าเม็กซิโกที่สวนกันนะคะ เมื่อวานฝนเพิ่งตกใส่ แล้วทีนี้ทำให้ยอดของคะน้าเม็กซิโกสวยมากๆเลยค่ะ น่าเอาไปทำอาหารที่สุดเลย
ค่ะวันนี้พบกับช่องน้ำผึ้ง พระจันทร์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำเมนูคะน้าเม็กซิโกราดซอสค่ะ อันนี้ชื่อคะน้าเม็กซิโก หรือว่าบ้านเราเรียกว่าผักผงชูรส หรือว่าจะเรียกอีกอย่างก็คือผักไชยาค่ะ เรียกได้หลายแบบ แล้วก็ปลูกง่ายเกิดง่ายด้วยค่ะ อันนี้เราไปเก็บมาจาก สวน
พอเราได้คะน้าเม็กซิโกมาแล้วนะคะ เราก็จะเอายอดอ่อนของมัน หรือว่าถ้าเป็นลำต้น เราก็จะปอกส่วนที่แข็งออกค่ะ แล้วให้เหลือแต่ส่วนที่อ่อนไว้
ส่วนผสมนะคะมีเห็ดหูลิง ซอสเห็ดหอม น้ำตาล แป้งข้าวโพด ซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยว พริกสด แล้วก็ใบกระเทียมเถาค่ะ เราต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาคะน้าเม็กซิโกมาลวก หรือว่าต้มให้สุก แล้วทีนี้เราก็ไปสต๊อกน้ำเย็นไว้ เพื่อจะทำซอสกันต่อค่ะ ค่ะ พอคะน้าเราสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ก๊อกน้ำเย็นของเรา นี่ค่ะ สีเขียวสดใสมากเลยค่ะ ต่อไปแล้วก็จะไปทำน้ำซอสกันค่ะ ตั้งกระทะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันงาค่ะ เพื่อความหอม เราจะใช้น้ำมันงาในการผัดนะคะ ผัดน้ำซอส เราจะชิมรสชาติกันเลยนะคะ อร่อยแล้วค่ะ ซอสของเรา ไปราดคะน้ากันเลยจ้า เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยด้วยนะคะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วนะคะคะน้าเม็กซิโก ราดซอส มากินข้าวกันเลยค่ะ คะน้าเม็กซิโกราดซอส แซ่บอีหลี อร่อยค่ะ น้ำซอสเราเข้มข้นมากเลยค่ะ ซอสเห็ดหูลิง นี่ <laughs> ตอนนี้ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เกลี้ยงเลย เกลี้ยงตับบ่เหลือ ผัดคะน้าเม็กซิโกราดซอส มันอร่อยสุดๆไปเลยจ้า ลองไปทำตามกันดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ